การดำเนินกลยุทธ์ด้วยกำลังรบอย่างทหารราบทหารม้าและทหารปืนใหญ่ มักเป็นภาพที่คุ้นเคยในการปฏิบัติภารกิจทางยุทธวิธีของทหาร เพื่อรักษาเอกราชและความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร อย่างไรก็ตามการจะประสบความสำเร็จในภารกิจได้นั้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยและองค์ประกอบหลายส่วน ซึ่งหมายรวมถึงส่วนสนับสนุนการรบอย่างทหารช่างอันมีหน้าที่สำคัญในการเพิ่มพูนอำนาจกำลังรบให้กับหน่วยดำเนินกลยุทธ์ด้วยการสร้างสนามรบให้เป็นอุปสรรคต่อฝ่ายตรงข้าม เช่นการสร้างสนามทุ่นระเบิด การสร้างแนวคูและแนวลวดหนาม ในขณะเดียวกันทหารช่างจะสร้างสภาพแวดล้อมอื่นๆ ให้เกื้อกูลและเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติภารกิจของฝ่ายเรา เช่นการทำลายสนามทุ่นระเบิด การสร้างเส้นทางเคลื่อนย้าย และเส้นทางข้ามลำน้ำ การสร้างคูหรือป้อมกำบังเป็นต้น กองทัพบกโดยสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก และกรมการทหารช่าง จึงได้ร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศดำเนินโครงการวิจัยและพัฒนารถสะพานเครื่องหนุนมั่น ซึ่งเป็นการนำองค์ความรู้จากโครงการ การศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาสร้างสะพานทหารช่างของกองทัพบก มาต่อยอดในการวิจัยและพัฒนารถสะพานเครื่องหนุนมั่นจำนวน1ระบบ ประกอบด้วยรถสะพานเครื่องหนุนมั่น1คัน ติดตั้งสะพาน2รูปแบบ คือสะพานชั้นรับน้ำหนักสูงสุด 60 ตันสำหรับภารกิจด้านความมั่นคง และปฏิบัติภารกิจทางทหาร และสะพานชั้นรับน้ำหนักสูงสุด 30 ตันสำหรับภารกิจด้านการบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งเป็นไปตามคุณลักษณะที่กองทัพบกต้องการ เพื่อสามารถสนับสนุนภารกิจของกองทัพบก ในการเสริมสร้างความพร้อมรบ และสนับสนุนการบรรเทาสาธารณภัยได้ รถสะพานเครื่องหนุนมั่นใช้แชสซีรถบรรทุกขับเคลื่อน 8 ล้อ ติดตั้งระบบไฮดรอลิกและอุปกรณ์เสริมช่วยวางสะพาน โดยมีความกว้างตัวรถ 2.5 เมตร ยาว 11.3 เมตร สูง 4 เมตร น้ำหนักตัวรถเปล่า 22,825 กิโลกรัม ตัวสะพานหนัก 8,000 กิโลกรัม ตอม่อหนัก 2,800 กิโลกรัม มีน้ำหนักรวม 33,625 กิโลกรัม สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้ส่งมอบต้นแบบรถสะพานเครื่องหนุนมั่นให้กับกองทัพบกโดยกองพลพัฒนาที่ 1 นำไปทดสอบทดลองใช้งานเมื่อปี 2566 เพื่อเป็นยุทโธปกรณ์ช่วยรบสนับสนุนการเคลื่อนที่โดยเฉพาะภารกิจในการข้ามช่องว่างหรือลำน้ำอีกทั้งใช้ในการช่วยเหลือประชาชนจากภัยธรรมชาติได้อีกด้วย นับเป็นผลงานวิจัยที่สร้างประโยชน์2ทางหรือ Dual Use อย่างแท้จริง ผลงานวิจัยนี้ผ่านการรับรองต้นแบบผลงานวิจัยจากคณะกรรมการรับรองผลงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งผลงานในการเพิ่มขีดความสามารถด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ รวมทั้งองค์ความรู้ที่รวมถึงด้านการออกแบบ การสร้างและประกอบ การทดสอบ การส่งกำลังบำรุง และการซ่อมบำรุง ให้มีขีดความสามารถเทียบเท่า หรือดีกว่ารถสะพานเครื่องหนุนมั่น ที่กองทัพบกจัดซื้อมาจากต่างประเทศ ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพ ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหาร และความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป